ผีแม่ม่าย
สวัสดีค่ะเสียค่ะวันนี้มาหาหนูเร็วจังเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อน ผมขออธิบายก่อนว่า ตัวละครนี้เป็นตัวละครผู้หญิง แล้วผมทำเสียงผู้หญิงไม่เป็น นี่คือสุดๆของผมละ มันได้แค่นี้แหละ เอออย่างงั้นเหรออย่างงั้นเหรอเพราะว่าป๋าคิดถึงหนูยังไงล่ะจ๊ะ
นี่ป๋าขามาเที่ยวหาหนูแบบนี้ไม่กลัวเมียด่าเหรอคะ
นี่สาวน้อย อยู่กับพี่อย่าพูดถึงเมียพี่ได้ไหม พี่น่ะเบื่อยายแก่นั่นเต็มทีแล้วอ่ะ
อย่างนี้ก็แสดงว่าคืนนี้ป๋าจะอยู่กับหนูทั้งคืนเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะ
งั้นหนูขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคะป๋าคะ
ได้เลยได้เลยขอมาขอมา
งั้นหนูขอกินร่างกายป๋าได้ไหมคะ
เออเธอไม่ใช่คนเหรอ มันตัวอะไรเนี่ย
มีคนตายแล้วเหรอมีคนตายอีกแล้วอ่ะตายได้ไงอ่ะเมื่อวานยังเห็นแข็งแรงอยู่ไม่ใช่เหรอ
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ยมันตายอีกแล้วเหรอหมู่บ้านเราเป็นอะไรกันเนี่ย เออ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ยทำไมช่วงนี้คนในหมู่บ้านเราเสียชีวิตบ่อยจังวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็ได้ยินมาว่าเป็นการตายที่ผิดปกติมาก
ผีแม่ม่าย เออ ผีแม่ม่ายไม่ผิดแน่นอน นี่เป็นฝีมือของผีแม่ม่าย เออแล้วยายรู้ได้ไงอ่ะ ยายเคยเห็นการตายแบบนี้มาก่อน ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผีแม่ม่ายออกอาละวาด มันจะฆ่าเฉพาะพวกผู้ชาย เออ จริงเหรอ ชิบหายละ แล้วไอ้เพื่อนเลิฟมันรู้ข่าวนี้หรือยังเนี่ย
ยืดเส้นยืดสายในตอนเช้า รู้สึกผ่อนคลายจังเลยนานๆทีจะได้ออกกำลังกายอยู่ที่หลังบ้าน ขอนอนพักดูท้องฟ้าก่อนแล้วกัน ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลไอ้เพื่อนเลิฟ
เอ้ามีอะไร
ช่วงนี้ระวังผีแม่ม่ายด้วยนะกำลังออกอาละวาดเลย
มันก็โง่กันทุกคนนั่นแหละผู้ชายในหมู่บ้านเนี้ยแต่ว่าเป้าหมายในวันนี้จะเป็นใครดีนะ แถวนี้มีบ้านคนด้วยเหรอลองเข้าไปดูหน่อยแล้วกัน
มึงระวังไว้นะผีแม่ม่ายอ่ะ
เอ้ยมึงอย่ามาโกหกกูกูกำลังมีความสุขอยู่ตอนนี้มึงอย่าโทรมาปั่นกูแบบนี้
เฮ้ยกูไม่ได้โทรปั่นเพราะว่าเช้านี้เพิ่งมี
ขอไม่รับข้อมูลอะไรแล้วกันขอผ่อนคลายกับท้องฟ้า ยูฮูพ่อหนุ่ม วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสจังเลยนะนี่รูปหล่อสนใจกันหน่อย อากาศปลอดโปร่งนี่คนเรียกไม่ได้ยินหรือไงฮะ ป้าเรียกผมอยู่เหรอ เจอกันครั้งแรกเรียกป้าเลยเหรอใช่แล้วจ้ะพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มทำอะไรอยู่จ้าตาก็ไม่ได้บอดนี่มองไม่เห็นเหรอว่านอนดูท้องฟ้าอยู่ ตอบคำถามแบบนี้แล้วพ่อหนุ่มดูท้องฟ้าทำไมล่ะจ้ามึงเสือกอะไรชีวิตกู คืออยากรู้จริงๆอ่ะเสือกคือสงสัยไม่ได้เลยเหรอเสือกแล้วถามแค่นี้อะไรไม่ได้เลยเหรอเสือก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 เลยมึงอ่ะนี่ไม่ไหวแล้วนะทำไมทำตัวไร้มารยาทแบบเนี้ยมึงอ่ะไร้มารยาทที่มึงยืนอยู่บ้านกูครับมึงเข้ามาได้ไง คือฉันชอบพ่อหนุ่มมานานแล้วอาจารย์คือฉันแอบตามมา มึงเป็นโรคจิตเหรอ เออไม่ใช่นะคะ โรคจิตแน่นอนมึงอะยังไงก็โรคจิต มึงอยู่นิ่งๆเลยนะ ไม่งั้นกูแจ้งตำรวจจับมึงแน่ เออแล้วเดินเข้ามาทำไมอ่ะ เฮ้ยผลักฉันทำไมเนี่ย เออไม่นะ แก้วฉันแตกเลยเห็นไหม แก้วใบนี้แพงด้วยเนี่ย นี่จ่ายกูมาเลย3,500
เออคือฉันยังไม่ได้ทำอะไร
มึงทำมึงผลักกูตะกี้มึงผลักกู แก้วกูแตก3,500มึงจ่ายมา
เออนี่มึงเป็นมิจฉาชีพเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แต่ก็ใกล้เคียง ไม่ใช่เว้ยกูไม่ใช่เมื่อกี้มึงลืมไปซะ แต่ที่แน่ๆมึงจ่ายมา แล้วกูจะลืมเรื่องในวันนี้ทั้งหมด
เอ้ยเอ้ยอย่าไปคุยกับมันมันไม่ใช่คน
เอ้ยอย่าเข้ามายุ่งนะกำลังไถเงินอยู่
อีไม่อยู่แล้ว
อ้าวเอ้ยเอ้ยจะไปไหน จะไปไหนหายไปแล้วอ่ะไม่นะ ไม่ได้อีกแล้วอ่ะ3,500หายไปแล้วอ่ะ
นี่เมื่อกี้อ่ะมันเป็นผี อย่าไปยุ่งอะไรกับมัน
ผีน้อย
หืมมีอะไรเหรอ
มึงฟังกูนะ มึงเลิกกินน้ำแดง2 อาทิตย์
เออนี่กูผิดอะไรเนี่ย
เฮ้ยเพื่อน นี่มึงเศร้าอะไรมึงเนี่ย3,500 3,500กูไปแล้วอ่ะ
เอออะไร3,500แล้วมันไปไหน
เออไม่มีอะไรหรอก
เอองั้นเหรอเออแต่ว่ามึงได้เจอกับผีแม่ม่ายปะวะ
ไม่อะไม่เจอผีแม่ม่ายเจอแต่คนโรคจิต เออแต่มันหายตัวได้ไงวะ
ไม่เจองั้นเหรอก็ถือว่าโชคดีไปนะ และเราขอขอบคุณการโดเนทจากคุณชาญณรงค์
จากคุณสมธนัท
และคุณธนากร
อ่านชื่อของใครผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แต่ก็ขอบคุณครับ